โอ้ยเขามีหมดเลยอ่ะโอ้โหสุดยอด
พี่มี เอ เค ไหมพี่
พี่มีหมดเหมือนกันแต่พี่มีปักธง เนี่ยผมต้องการท่านนี้แหละ
นี่ โอโอต้องแอคแล้วแหละ
เขาคนดัง
ใครคือคนดังครับเบอร์สองเหรอ
ผมเองแหละพี่พี่ดาวสองแล้วดาวสองแล้ว
อ่ะโอ้ยหลัง ยิงแตกหนึ่งแตกหนึ่งพี่แตกหนึ่ง
ก่อนที่เราจะรับชมคลิปนะครับวันนี้ผมก็มีเว็บมาแนะนำสายสุ่มสายวัดดวงนะครับก็คือเว็บ สี่สิบแปด เพนั่นเองถ้าใครสนใจนะครับลิงก์อยู่ด้านล่างเลยนะฮะเป็นเว็บที่การเงินถึงนะครับจ่ายจริงไม่มีโกงไม่มีเกรียนแน่นอน หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับมาฮะถ้าใครสนใจนะครับสามารถมาสมัครสมาชิกตรงนี้ได้เลยนะครับหรือว่าจะล็อกอินผ่าน Facebook ก็ได้ส่วนวิธีการเติมเงินนะครับผมแนะนำเป็น True Wallet นะครับน่าจะง่ายที่สุดแล้วเติมไปเบอร์นี้เลยนะครับแล้วก็สังเกตเลขอ้างอิงนะครับนำเลขอ้างอิงเนี่ยมากรอกที่ช่องตรงนี้นะครับแล้วก็กดยืนยันการเติมเงินไปได้เลยนะครับรออีกแป๊บนึงเครดิตก็เข้าแล้วส่วนเกมที่ผมแนะนำนะครับเป็นเกมสุ่มเพชร
Okay.
Free Fire นะครับก็สำหรับคอ Free Fire โดยเฉพาะนะฮะมาเดี๋ยวผมจะสุ่มให้ดูนะครับไปฮะรอบแรก ยังไง เอาฮะรอบแรกก็มาเลยหนึ่งร้อยเจ็ดสิบสองเพชรนะครับเดี๋ยวจะสุ่มให้ดูเรื่อยๆ
Okay.
ยังไงมา เอา สามพันหกร้อยเก้าสิบแปด เพชรเอาดิเลิกฮะได้แล้วต้องเลิกนะครับถ้าใครสนใจนะฮะลิงก์อยู่ด้านล่างเลยนะครับผม
สวัสดีครับ
What is your name?
อีบิ๊กตู่
Okay, Big Two.
โอเคบิ๊กตู
อย่างปั่นเลย
Play ไหม
เพครับ เล่นไหมครับ เล่นแหละเลยเอาไปสามไม่ได้
เดี๋ยวเดี๋ยวรออีกคนนึงละนี่ไงมาละอุ้ย
เท่นะเมื่อวาน
อุ้ย
ขี่รถมาด้วย
ทำไมเข้ามาแบบนี้ได้อ่ะพี่งง
เล่นไหมครับ
อุ้ยเขาตึงจัดเลยอ่ะเขาน่าจะโดนมาหลายกึบอ่ะดูดิเขาโคตรตึง
<laughs> ไปยังอยู่
เอาออกไปละ
เอาเฮ้ยให้เข้ามาแล้วออก ไม่ไหวเลยใช่ไหมพี่เขากล้าเล่นกับคนโหดหรือเปล่าอ่ะเขาโหดเกินไป
สงสัยสงสัยนี่ไงมาละ
เล่นไหมครับ
เฮ้ยคนนี้นักแข่ง
เล่นด้วยได้ไหมคะ
นักแข่งนักแข่งพี่จำได้คนเนี้ย
นักแข่งเลยคะ
แพทแมนอะแพทแมนอะอยู่เค
ไหมครับ
แอล จี ใช่ไหมครับ
ไม่ได้แพทแมนชอบแพทแมนเฉย
อ๋อพี่เล่นไหมครับพี่เพย์ไหมพี่เพย์ไหม
เย้บักธงอ่ะเย้เย้
เฮ้ย เอาดิเอาดิเอาดิผมก็มีนะผมก็มีนะ ปักไก่ไปก่อน <laughs>
โอ้อุตส่าห์จะไป
กดไลค์กดไลค์กดไลค์เขาอยู่ปะ เอ้าไม่เล่นก็ต้องเล่นนะวะ <laughs> ฮัลโหลแพทแมนฮัลโหล
ถ้าอยู่ปักธงโชว์ไปหนึ่งทีครับพี่
เอ้ยอยู่ไว้อยู่ไว้
อยู่อยู่พี่
พี่พี่ปักธงให้คนล่าเราหน่อยดิผมอยากโดนล่าผมอยากโดนถมสักแปดสิบตี้อย่างเงี้ย
ธงโชว์
มาเด้มาเด้มาเด้รู้จักเปล่าผมขอยืมถ่ายรูปหน่อยนะ
นี่โคตรดัมเบอร์วันเลย ลงไหนครับ
<laughs> ลงลงเกาะเลยลงเกาะเลย
เกาะอะไรพี่ เกาะ
เกาะล้านเกาะล้านไปเที่ยวไปเที่ยวพัทยา
ไปหาผู้หญิง
เออพี่จะไปหาเมียน้อยพี่สักหน่อยสักห้าหกคน
พี่เมียพี่ถือกระทะมาแล้วอ่ะกำลังจะมาฟาดหัวพี่แล้วอ่ะ
น่าจะ damage สองร้อยเลยนั่นน่ะนะ
<laughs> เม็ดเดียวตายอ่ะพี่ เขาอาจจะ stream อยู่หรือเปล่าอย่างเงี้ยอาจจะถ่ายคลิปอะไรอย่างเงี้ย
พี่แพทแมนเอ้ยเขายิงแล้วเขายิงแล้วเขายิงแล้วต้องรีบไปช่วยเขา
ไปช่วยพี่เขาไปช่วยพี่เขาเดี๋ยวพี่เขาตายเร็วเร็วเดี๋ยวไม่มีท่าปักธงให้แอคพี่ไปเร็ว พี่
<laughs> พี่ระวังพี่ผมกำลังไปช่วยเว้ยไหวไหมเนี่ย
ไปไหนแล้วอ่ะพี่มันหายอ่ะ
นี่มันอยู่นี่ เจ็บเจ็บเจ็บ
ตายตาย
โดนมายี่สิบสามร้องเจ็บเฉยเอ้าอยู่นะบ้านเองเลยบ้านเองเลย
ไหนอ่ะ ดาวดาวดาวพี่ดาวดาว
สวยพี่สวย มา เดมาเด
number one
ไอ้ระวัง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 เจ็บเจ็บเจ็บ
ไปหลังเข้าพี่หลังเข้า
เจ็บนะเจ็บนะเจ็บนะ
รู้แม่งเลยรู้แม่งเลยไปไปเข้าเลยเพื่อนมันไปไหนแล้วอ่ะพี่
นู่นนู่นพี่เห็นแล้ว หัวแตกไปเพื่อน
เจ๊เจ๊ number one
น้ำวันเห็นไหมบอกแล้วขอสองเม็ด
เขาคนดังนะ
ใครคือคนดังครับเบอร์สองเหรอ
ผมเองแหละพี่คนดังก็อย่างนี้แหละ
ยอดเรา เบอร์หนึ่งเบอร์หนึ่งคนดังเหรอ ใช่เหรอเบอร์หนึ่งคือใครอ๋อพี่นี่ว่ะเฮ้ยพี่คนดังตรงไหนวะ
กล่องครับ
พี่ไม่ให้ว้าว
บนหัวมีตัวพี่
ว้าว ว้าว มันเอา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 มัน
โอ้จบแล้ว
นี่ เอาเด้เอาเด้เอาเด้เพื่อนเอาเด้
อ้าของผม number one ก็อย่างนี้แหละ
อยู่แล้วอยู่แล้ว เนี่ยทำไมเขาว่าพี่เป็นคนดังอ่ะพี่พี่เล่นบาเลตไม่เป็นเองจำผิดคนแล้วพี่ไม่เคยเล่นบาเลต
พี่เราต้องไปหาเบอร์สองก่อนพี่เดี๋ยวเบอร์สองตาย
พี่ว่าเขาน่าจะเห็นเบอร์สองแน่เลยปักธงแล้วก็ว่าเป็นคนดัง
Okay.
ใช่พี่ เบอร์หนึ่งครับ
เบอร์หนึ่งก็พี่อะดิพี่เป็นคนดังตรงไหนโหพี่พี่เป็นคนดังโวยวายใช่ปะพี่ชอบโวยวายใช่ปะ
<laughs>
แตกหนึ่ง
โอเคแตกสองแตกสาม
หมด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  พี่แพทพี่ทำ YouTube ปะเนี่ย
เขาทำ TikTok หรือเปล่าพี่คนดังปักธงปักธงอะไรอย่างเงี้ย
พี่ พี่ทำ YouTube กับ TikTok เปล่า
ราชาหล่อเท่หรือเปล่าราชาหล่อเท่หรือเปล่า
โอ้พี่ผมก็มีพี่ ผมไม่มีอยู่ท่าเดียวท่าท่าปักธงนี่แหละ โอ้ยเขามีหมดเลยอ่ะโอ้โหสุดยอด
พี่มีเอเคไหมพี่
พี่มีหมดเหมือนกันแต่พี่มีปักธง เนี่ยผมต้องการท่านี้แหละ
นี่ โอโอต้องแอคแล้วแหละ
แตกหนึ่งแตกหนึ่ง
ฮะ ทำไมหนอผมผมแอคแล้วอ่ะเออทำไมหนอเมื่อผมมีท่าปักธงคนโหดก็งี้แหละมีท่าปักธงอ่ะ
พี่เดี๋ยวพี่ปักธงให้ผมแอคหน่อยนะพี่
โหดไป <laughs>
นี่นี่เออเออตรงนี้ก็ได้อ่ะพี่ปักธงให้ผมแอคหน่อย
ฮัลโหลมีไอวอลปะขอลุงหนึ่ง
มีครับมี
ผมมีสองลูก
เร็วไอวอลมา
อ่ะ ปักธงครับ
เฮ้ยพี่เขาคนดังเลยพี่ คนดัง
มาเดี๋ยวแป๊บนึงแป๊บนึง เน่เป็นไง
ดังไป
ขอแอคหน่อยละกัน
เฮ้ยพี่เอาไว้ผมแอคบ้างดิ
นี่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 อยู่นี่อยู่นี่มาแอคเร็วมาแอคเร็ว แล้วแล้วพี่แพทได้ทำ YouTube ไหมครับพี่
ไม่ได้เล่นนี่ไม่ใช่แพทริก
ผมว่าพี่น่าจะเป็นนักแข่งจริงๆนะเนี่ย
Okay.
ไม่ได้เป็นจริง
ผมว่าน่าจะแบบทำติ๊กตรง TikTok อะไรบ้างแต่
เลิฟแพทนี่คือเลิฟแพทริกใช่ไหมพี่
พี่
ใช่น้องแพทอ่ะ
ที่ที่เป็นนักแข่งใช่ปะ
ใช่นี่สนิทกับเคลจีจะตาย
อ๋อ
รีบไปตาย
เอ้ยโดนโดนตรงไหนโดนตรงไหน ข้างบนเหรอ ผมเห็นแล้วพี่ ให้ผมขึ้นเลยไหมผมขึ้นเลยไหม
ขึ้นเลยขึ้นเลยทันเลย
ผมขึ้นซ้ายเลยนะผมขึ้นซ้ายเลยนะโอ้ยหลัง
สองเลยพี่ดาวสองแล้วดาว
ยิงแตกหนึ่งแตกหนึ่งพี่แตกหนึ่ง <laughs> พี่ขึ้นหลังเนี่ยเข้าหลังหน่อยเข้าหลังหน่อยคนนึง ตำรวจไปล่างแล้ว แตกแตกแตก ขอบคุณครับเอ้ยเอ้ยพี่โดนอีกแล้ว ท้ายท้ายมันอยู่ไหนท้ายเอาเห็นละเห็นละ อยากหัวแตกใช่ปะ เอ้ยนี่ไง เข้าหัวเข้าหัวสวย มาให้หมดเลยมาให้หมดเลย เอ้ยมีอีกเหรอ หมดหมดพี่หมด โอ้ บิ๊กตู้บิ๊กตู้ไปไหน
อะไรพี่
เองอะหายไปไหนเอ้ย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 โดนตรงไหนอะชุบได้ปะพี่ชุบได้ปะ พี่กำลังไปพี่กำลังไปซ้อน
Okay.
วงล่างก็มี เจ็บจัดเจ็บจัด พี่ดันเลยนะพี่ดันเลย
อยู่รั้วไม่ยิงอยู่รั้วไม่ยิงอยู่รั้วไม่ยิงอยู่รั้วรั้วข้างหน้าเลย
พี่ดันเลย
รั้วหน้าผมยิงอยู่พี่ไปคิดเลย เอ้ย
เอ้า
เอฟ พี ดี จบแล้วโอ้ไอบอลเริ่มติดแล้ว
โหไม่ทันวะ
เมื่อวานพี่
โหแม่งเอ้ยหลายตัวจัด อยากดันใช่ไหมดีผมมันสามตัวพี่ระวังสามตัว
ไม่หลัดต้นไม้ข้างหน้าพี่เลยพี่
พี่มันบาเลตพี่มามาหลังหินพี่มาหลังหิน
Okay.
เข้าหัวพี่เข้าหัวตัวหนึ่งเข้าหัวตัวหนึ่ง โอ้ ล้มหนึ่งพี่ล้มหนึ่ง มันสไนมันช่ำมากเลยนะพวกเนี้ย พี่มีไอ้บอลปะ เห็นละเห็นละ
นั่นน่ะโอ้โคตรแอคโคตรแอค
มาเลยมาเลย เต้นไก่ให้เลยชอบแอคชอบแอคไอ้ห่านี่
ตัวเดียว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 เพื่อนเบอร์สี่เบอร์สี่วิ่งมาหน่อยเบอร์สี่
โอ้ย ตอนนี้ยาเราไม่มีแล้ว ห้าวแอคใช่ปะแอคใช่ปะ ชอบแอคมากใช่ปะ มาเด้มาเด้มาเด้ มาเด้ มาเด้ มาเด้เออเออ ว้าว หล่อปะหล่อปะ โหได้ค่าน้อยมากเลย ค่ากี่ตัววะเนี่ย ค่าสี่ตัวเองอุ้ยแต่รวมกันก็เยอะอยู่นะทีมเราอะ โอเคครับท่านผู้ชมครับถ้าชอบนะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะช่วงนี้ยอดวิวตกนะครับท้อมากๆเลยนะฮะแต่ว่าผมจะไม่ถอยนะครับเพราะว่ามีคนที่ชอบแล้วก็รอดูอยู่นะครับผมนะยังไงก็อย่าลืมกดไลค์เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับผม
Okay.
ถ้าไม่กดไลค์เนี่ยอย่างน้อยก็อย่า dislike นะครับดูดิว่าคลิปนี้จะมี dislike ปะผมว่าก็มีเหมือนเดิมอะ <laughs> ไปทุกคนวันนี้ก็บ๊ายบายนะครับบ๊ายบาย